สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นนักเรียนมาจากโรงเรียนศึกษานารีวิทยาค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาแข่งขันโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์นะคะ ในหัวข้อ Math App นะคะ ค่ะ ก็มีสมาชิกในทีมทั้งหมดดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง นางสาววัสมูลพานทองนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ สอง นางสาวอิสริยาพรนะคะ มหาตมัน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ และดิฉันนางสาวยาดดีใจประสงค์นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาขอเข้าถึงเรื่องอ่าโครงงานของเราเลยนะคะ ชื่อว่า Math App ค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานของเรานะคะ ก็คือเพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับฝึกฝนทบทวนทำแบบฝึกหัดนะคะอ่าในคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมปลายค่ะ ให้ฝึกฝนได้ทดลองทำแล้วก็ได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ไปด้วยค่ะ แล้วก็ เพื่อประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันนะคะ ในแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน ระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ ให้อ่าใช้ได้สะดวกทุกที่ทุกเวลานะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบคะแนนได้ด้วยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงโปรแกรมที่ใช้พัฒนา Math App คร่าวๆนะคะ เราก็ใช้โปรแกรมทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมีระบบปฏิบัติการ Android Android Studio เอ็กซ์ เอ็ม แอล Java แล้วก็ SQLite ค่ะ ค่ะ ก็คือ Android Studio ก็คือเป็นโปรแกรมที่เราใช้พัฒนาแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก็เป็นตัว layout ของเรานะคะ ก็ดูได้จากบอร์ด ก็คือเหมือนเป็นตัวแสดงผลค่ะ แล้วก็ตัว Java หรือที่เรารู้จักกันในนามว่า Java Markup Language นะคะ ก็คือจะเป็นตัวคำสั่งนี่ intent นะคะ แล้วก็ SQLite นะคะ ก็เป็นตัวเก็บข้อมูล เก็บฐานข้อมูลของเราตัว Database นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานของกลุ่มเรานะคะ
ต่อเลยเหรอ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะปิดลูก ขั้นตอนการดำเนินนะคะงานนะคะ จะแบ่งเป็นเอ่อหัวข้อหลักๆก็คือหนึ่งเป็นหน้าหลักนะคะ แล้วก็ต่อด้วย login ใน login แล้วเราจะพอผ่านเข้าไปจะเจอสี่เนื้อหาหลักๆก็คือหนึ่ง เนื้อหลักเนื้อหาของแบบฝึกหัดสองเนื้อหาของ เนื้อหาสามเนื้อหาของ แบบทดสอบสี่เนื้อหาของเฉลยแบบทดสอบค่ะ ต่อ
นี่ต่อไปนี้ก็จะเป็นการใช้งานจริงบนแอปพลิเคชันนะคะ ถ้า ในกรณีที่เรามี ไอ ดี แล้วเราก็จะสมัคร ไอ ดี เอ้ย กรอก ไอ ดี เข้าไปค่ะ
มองไม่เห็นกันอ่ะ
อืม
อืม โอเค
ซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าหน้าแรกของแอปพลิเคชันนะคะ คือก็คือหน้าสรุปเนื้อหาค่ะ ในนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบหก บทด้วยกัน ในแอปพลิเคชันในตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถสไลด์ซ้ายขวาได้ ซึ่งสะดวกต่อการอ่าน แล้วแถบที่สองก็จะเป็นหน้า แบบฝึกหัดค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สิบหก บทเหมือนกัน นี่ บ <laughs> ทบทหนึ่งก็จะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตอบผิดเราก็จะมีวิธีคิดขึ้นมาให้ เพื่อเพื่อทำความเข้าใจค่ะ แต่ถ้าตอบถูกก็จะกลับมาหน้า หน้า หน้าอย่างนี้นะคะ ส่วนแท็บที่สามก็จะเป็นแท็บแบบทดสอบ ซึ่งในนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกัน ก่อนที่จะทำแบบทดสอบเนี่ย เราจะต้องล็อกอินอีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยัน ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อค่ะ
โดย ยี่สิบ ข้อนี้นะคะ เราจะทำโดย ยี่สิบ ข้อนี้นะคะ เราจะทำการส่งข้อมูลไว้ที่ฐาน database ค่ะ เพื่อเก็บคะแนนในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งในตอนสุดท้ายนี้เมื่อเราทำครบ ยี่สิบ ข้อ มันจะแสดงผลให้รวมถึงไปแสดงผลในหน้าจอหลักตรงล็อกอินด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถดูคะแนนของทุกคนได้ค่ะ โดยอันนี้นะคะกำลังจะถึงแล้วค่ะ ยี่สิบ ข้อ นี่แหละค่ะ
ส่วนหน้าแท็บสุดท้ายจะเป็นหน้าของเฉลยแบบทดสอบนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนศึกษานารีวิทยานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าการ present ของพวกเรานะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆ หรือผู้ที่สนใจนะคะ ได้ศึกษา Math App นะคะ ถ้าผู้ที่สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็จะมีลิงก์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ